ผู้ว่ากาญจนบุรีมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้กับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอหนองปรือชู 12 นโยบายให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ มีความปลอดภัยและเศรษฐกิจมั่นคงอย่างยั่งยืน วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 15:30 น.ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรี นางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่มอบแนวทางการปฏิบัติราชการแก่ส่วนราชการในพื้นที่อำเภอหนองปรือพร้อมด้วย นางพันวิภาเปียมปุตระรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกมลชยาประเสริฐศิลป์ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายโชคชัยแสนสิทธิ์ นายอำเภอหนองปรือหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนสมาชิกอสมอปพรชรบหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและเอกชนในพื้นที่ ร่วมรับมอบนโยบายและรายงานข้อมูลในพื้นที่ในการนี้นางสาววริษฐาสุวรรณเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้กำชับการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งทุกภาคส่วนเจ้าหน้าที่ต้องทำตัวเป็นกลางดูแลและกำกับอย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจทหารและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและได้มอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานให้กับส่วนราชการจังหวัดกาญจนบุรีในภาพรวม 12 นโยบายขับเคลื่อนจังหวัดพร้อมสร้างจังหวัดกาญจนบุรีให้เป็นเมืองน่าอยู่มีความปลอดภัยและเศรษฐกิจมั่นคงอย่างยั่งยืนให้ความสำคัญกับการสนองงานพระราชดำริพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวคาร์บอนเนเชอรัลและเกษตรอินทรีย์น้อมนำแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเน้นการทำงานเชิงรุกผ่านศูนย์ดำรงธรรมการปราบปรามมิจฉาชีพทางออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ภายใต้สโลแกนไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนและการให้บริการประชาชนที่สะดวกรวดเร็วพร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตอาชีพที่อยู่อาศัยขับเคลื่อนผ่านกลไกบำบัดทุกข์บำรุงสุขพัฒนาสาธารณสุขเชิงรุกดูแลกลุ่มเปราะบางและแก้ไขปัญหาความยากจนในระดับครัวเรือนอย่างยั่งยืน รวมไปถึงมุ่งสู่การเป็นเมืองคาร์บอนต่ำจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพและส่งเสริมการใช้เศษวัสดุทางการเกษตรเป็นพลังงานทดแทนและพัฒนาตลาดเกษตรและสินค้าชุมชนด้วยเทคโนโลยีส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอัตลักษณ์เมืองกาญพร้อมทั้งยกระดับผู้ประกอบการสู่ตลาดออนไลน์ควบคู่ไปกับการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในการป้องกันตนเองสนับสนุนกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อเปลี่ยนภาระเป็นพลังและสร้างความเข้าใจในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพร้อมกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดดำเนินการเชิงรุก รีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพเพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งและใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้านในการเฝ้าระวังอย่างจริงจังการจัดระเบียบสังคมและสถานบริการควบคุมสถานบริการบ่อนการพนันและผู้มีอิทธิพลอย่างเคร่งครัดตามนโยบายปัญหาภัยสังคม 4 ด้านของรัฐบาลเพื่อสร้างสังคมที่สงบสุขและปลอดภัย รวมไปถึงการรับมือปัญหาหมอกควันและไฟป่า เน้นมาตรการ Area Based ในพื้นที่เสี่ยงลดการเผาในพื้นที่เกษตร ส่งเสริมการทำเกษตรปลอดการเผา และการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในการเฝ้าระวัง PM 2.5 รวมไปถึงการต่อต้านความรุนแรงต่อเด็กและสตรี สร้างความตระหนักรู้และกลไกเฝ้าระวังในชุมชน พัฒนาศักยภาพสตรีและบูรณาการความช่วยเหลือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เน้นย้ำการวางแผนการทำงานล่วงหน้าผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการ เน้นโครงการที่ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์จังหวัดความพร้อมของพื้นที่และสร้างประโยชน์ให้ประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม และการเร่งรัดการเบิกจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 เน้นการทำงานแบบฟรอนต์โหลด เบิกจ่ายให้รวดเร็วตามเป้าหมายของกรมบัญชีกลาง เพื่อให้เม็ดเงินหมุนเวียนลงสู่ระบบเศรษฐกิจในพื้นที่โดยเร็วที่สุด ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรียังได้เชิญชวนให้หน่วยงานในพื้นที่ มาชวนคิดร่วมสร้างร่วมพัฒนาร่วมแก้ไขปัญหาเพื่อการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป ผู้ว่ากาญจนบุรีมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้กับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอเลาขวัญชู 12 นโยบายให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ มีความปลอดภัยและเศรษฐกิจมั่นคงอย่างยั่งยืน วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 13:30 น.ณ หอประชุมโรงเรียนเลาขวัญราชบำรุง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นางสาววริษฐาสงวนเสริมศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่มอบแนวทางการปฏิบัติราชการแก่ส่วนราชการในพื้นที่อำเภอเลาขวัญ พร้อมด้วยนางพันวิภาปิยมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกมลชยาประเสริฐศิลป์ ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายเกรียงศักดิ์กลิ่นแก้ว นายอำเภอเลาขวัญ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน สมาชิกอสม อปพร จิตอาสาชรบหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และเอกชนในพื้นที่ ร่วมรับมอบนโยบายและรายงานข้อมูลในพื้นที่
จากที่นั่งไกลมากเลยเห็นหน้าก็ไม่ค่อยชัด นะคะอาจจะมีสไตล์การทำงานหรือรูปแบบหรือ วิธีร่วมกันอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันต่อไป หรือในโอกาสถัดๆไปก็คงจะได้มีการเจอกัน อาจจะเป็นเชิงพูดคุยกันได้ เรื่องแรกก่อนนะคะที่อยากจะได้อยู่อาจจะได้ร่วมเหตุการณ์ได้ผ่านเหตุการณ์สำคัญ ของกาญจนบุรีรับเสด็จด้วย บางท่านมาที่นี้ท่านก็อาจจะเกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างนะคะกับการรับเสด็จเนาะแต่ว่าเมื่อต้นเดือนที่แล้วนั้นเนี่ย ก็ถือว่าพวกเราประสบความสำเร็จในการเตรียมการรับเสด็จทั้งสองพระองค์ความเรียบร้อย ราบรื่นเป็นไปตามข่าวจากสื่อ ภาพอะไรต่างๆว่าทั้งสองพระองค์ท่านของพิธีการนะคะ ถือว่าความสำเร็จนี้เป็นสิ่งที่ท่านเสด็จขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็บินแล้วกาญจนบุรีของเรานะคะนี่คือความสำเร็จที่แท้จริงก็คือเราทำให้ ปัญหาความเดือดร้อนลักษณะนี้นะคะก่อน เราก็
จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนประจำปี 2569 วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8:30 น.นางสาววลิฐาสงวนเสริมศรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนประจำปี พุทธศักราช 2569 ณ บริเวณสุสานทหารสัมพันธมิตร ดอนรัก ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางตรีทิพย์วันเข็มทองหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์นายวุฒิพงศ์สุภควนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานภาคเอกชนภาคประชาชนอปพรอส สื่อมวลชนและจิตอาสาร่วมกันดำเนินการปรับปรุงทาสีทางม้าลายเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้เส้นทางจราจรเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2566 เห็นชอบกำหนดให้วันที่ 21 มกราคมของทุกปีเป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนเนื่องจากเหตุการณ์แพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถูกรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนขณะเดินข้ามถนนบนทางม้าลายสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครจนเป็นเหตุให้หมอกระต่ายเสียชีวิตโดยได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้สร้างความตระหนักในเรื่องความปลอดภัยทางถนนและการปฏิบัติตามกฎจราจรให้แก่ประชาชนทั่วไปหน่วยงานต่างๆและองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงเพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนมุ่งสู่การสัญจรทางถนนที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนศูนย์องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตำบลห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีเนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกเมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 ที่บริเวณหอประชุมศูนย์ฝึกอบรมและนันทนาการฝ่ายกำลังพลองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตำบลห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนายอนุสรณ์สง่าแสงนายอำเภอทองผาภูมิเป็นประธานในพิธีเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2569 โดยศูนย์องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและระลึกวีรกรรมทหารกล้าเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกผู้เสียสละและส่งกำลังใจให้ผู้พิทักษ์แผ่นดินเนื่องในวันทหารผ่านศึกโดยมีนางวีนาใจสงบหัวหน้าศูนย์ฝึกอบรมและนันทนาการอ่านสารรำลึกและมีฝ่ายกำลังพลองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกหัวหน้าส่วนราชการต่างๆทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการเข้าร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทหารผ่านศึกที่ล่วงลับไปแล้ว
สังฆังสรณังคัจ
ฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังมิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สิกขาปะทังสมา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทิน
กำลังปฏิบัติหน้าที่ทุกท่าน วันที่ 3 กุมภาพันธ์จะลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของพวก
ทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 ผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกที่รักทุกท่าน เนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยที่ทั่วประเทศ
พลตำรวจตรีพศวีเรืองผู้ผู้การตำรวจการลงพื้นที่เขต 5 กำชับตำรวจเป็นกลางทางการเมืองพร้อมตรวจสำนวนคดีกรณีคลิปหลุด วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 พลตำรวจตรีพศวีเรืองผู้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกธนกรรอดเรืองรองผู้บังคับการอก.ภาค 7 ช่วยราชการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีช่วยราชการภูธรจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าชุดควบคุมในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทั้ง 5 เขตเลือกตั้งเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิเพื่อตรวจและสั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทองผาภูมิวางตัวทางการเมืองให้เป็นกลางอย่างเคร่งครัด โดยมีพันตำรวจเอกปริญญาใคร่ครวญผู้กำกับการสภ.ทองผาภูมิพันตำรวจโทกฤตยุทธนุ่นชูคันรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพร้อมข้าราชการในสังกัดสภ.ทองผาภูมิให้การต้อนรับและนอกจากนี้ยังได้เดินทางไปมอบสิ่งของให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณจุดตรวจร่วมหน้าเขื่อนวชิราลงกรณ์และกำชับให้บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีเจ้าหน้าที่ตชด135และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในการเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามขบวนการอาชญากรรมอาวุธปืนยาเสพติดและลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายอย่างเคร่งครัดจากนั้นพลตำรวจตรีพศวีเรืองผู้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้เดินทางไปที่สภ.สังขละบุรีเพื่อตรวจสำนวนคดีกรณีมีผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขต 5 เข้าพบพนักงานสอบสวนในการแจ้งความดำเนินคดีผู้ที่นำคลิปการสนทนาทางโทรศัพท์กับนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่งไปเผยแพร่ทางโลกโซเชียลจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยมีพันตำรวจเอกสันติพิทักษ์สกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีให้การต้อนรับและนำตรวจสำนวนในคดีดังกล่าว ผอ.กกต.การเผยยอดผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าของกลุ่มผู้พิการ 100% ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั่วไป 88.84% จากกรณีการเลือกตั้งล่วงหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและระบบบัญชีรายชื่อทั้งนอกเขตเลือกตั้งและในเขตเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมานั้นล่าสุดวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 ร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิตปิ่นสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สนามเลือกตั้งกลางในเขตเลือกตั้งและนอกเขตเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขตเลือกตั้งที่ 1 จัดขึ้นที่ศาลา 60 พรรษามหาราชและหอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองกาญจนบุรีจำนวนผู้ลงทะเบียนในเขตเลือกตั้ง 8 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้ง 8 รายผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง 5,522 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 4,957 รายเขตเลือกตั้งที่ 2 จัดขึ้นที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์อำเภอท่าม่วงและหอประชุมอำเภอท่าม่วงมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในเขตเลือกตั้ง 1 รายมาใช้สิทธิ์ 1 รายผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง 2,532 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 2,288 รายเขตเลือกตั้งที่ 3 จัดขึ้นที่บริเวณศาลาประชาคมอำเภอท่ามะกาจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งจำนวน 20 รายมาใช้สิทธิ์ 18 รายผู้ลงทะเบียนนอกเขตเลือกตั้งจำนวน 1,212 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 1,072 รายเขตเลือกตั้งที่ 4 จัดขึ้นที่บริเวณศาลาประชาคมอำเภอเลาขวัญจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งจำนวน 1 มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 1 รายผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งจำนวน 426 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 370 รายและเขตเลือกตั้งที่ 5 จัดขึ้นที่บริเวณหอประชุมอำเภอไทรโยคจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้ง 0 รายจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งจำนวน 1,166 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 955 รายรวมผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้ง 5 เขตจำนวน 10,918 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า 9,700 รายคิดเป็นร้อยละ 88.84% ของจำนวนผู้ลงทะเบียนสำหรับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งของกลุ่มคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุที่จัดขึ้นที่บริเวณสถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารีหลวงพ่อลำไยอุปถัมภ์มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งจำนวน 27 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 27 รายลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง 3 รายมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้ง 3 รายคิดเป็นร้อยละ 100% ของจำนวนผู้ลงทะเบียนร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิตปิ่นสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าจังหวัดกาญจนบุรีมี 13 อำเภอแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น 5 เขตเลือกตั้งมีประชากรสัญชาติไทยจำนวน 816,132 คนคิดเป็นชาย 320,229 คนหญิง 337,057 คนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 57,286 คน เป็นชาย 320,249 คน เป็นหญิง 337,037 คน มีหน่วยเลือกตั้ง 1,078 หน่วยเลือกตั้งดังนี้เขตเลือกตั้งที่ 1 ประกอบด้วยอำเภอเมืองกาญจนบุรียกเว้นตำบลบ้านเก่า 2 อำเภอบ่อพลอยเฉพาะตำบลหนองกุ่ม เขตเลือกตั้งที่ 2 ประกอบด้วย 1 อำเภอท่าม่วง 2 อำเภอด่านมะขามเตี้ย 3 อำเภอพนมทวน เฉพาะตำบลหนองโรงตำบลทุ่งสมอตำบลดอนเจดีตำบลหนองสาหร่าย เขตเลือกตั้งที่ 3 ประกอบด้วย 1 อำเภอท่ามะกา 2 อำเภอพนมทวน ยกเว้นตำบลหนองโรงตำบลทุ่งสมอตำบลดอนเจดีตำบลหนองสาหร่าย เขตเลือกตั้งที่ 4 ประกอบด้วย 1 อำเภอเลาขวัญ 2 อำเภอห้วยกระเจา 3 อำเภอบ่อพลอย ยกเว้นตำบลหนองกุ่ม 4 อำเภอหนองปรือ เขตเลือกตั้งที่ 5 ประกอบด้วย 1 อำเภอเมืองกาญจนบุรี เฉพาะตำบลบ้านเก่า 2 อำเภอไทรโยค 3 อำเภอศรีสวัสดิ์ 4 อำเภอทองผาภูมิ 5 อำเภอสังขละบุรี โค้งสุดท้ายจัดเต็มลงพื้นที่หาลูกค้า คนแห่ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนึกว่าสสทำไมมาแจกโบรชัวร์ในช่วงโค้งสุดท้ายการหาเสียงเลือกตั้งสสโดยเฉพาะที่จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งผู้สมัครสสยกขบวนการหาเสียงแนะนำตัวกันส่วนหน่วยงานก็จัดกิจกรรมรณรงค์มาใช้สิทธิ์ยังมีนักธุรกิจคนหนุ่มไฟแรงที่ลงพื้นที่แจกโบรชัวร์แนะนำตัวสังกัดพรรคที่ร้านวิมลพร้อมช่วยการประชาสัมพันธ์การออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกด้วยแถมได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากกรณีเพจ Facebook ร้านวิมลของฝากกาญจนบุรีได้โพสต์ภาพและมีข้อความว่าโค้งสุดท้ายแววเร่งหาคะแนนกันหน่อยด้วยนโยบายที่เข้มแข็งของเราซื่อสัตย์สุจริตผลิตแต่ของอร่อยเลือกตั้ง 69 ร้านวิมลของฝากของฝากกาญจนบุรีเที่ยวกาญจนบุรีวุ้นมะพร้าวอ่อนในโพสต์นี้มีภาพคล้ายกับผู้สมัครสสตั้งแต่ไหว้ขอพรศาลหลักเมืองกาญจนบุรีการยกขบวนมีทีมงานถือป้ายลงไปยังแลนด์มาร์คสกายวอล์กสองแควแจกโบรชัวร์เดินไปยกมือไหว้แนะนำตัวอย่างเป็นกันเองชาวบ้านก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสำหรับโพสต์นี้มีคอมเมนต์และแชร์ออกไปอย่างมากต่อมาผู้สื่อข่าวได้ไปที่ร้านวิมลวุ้นมะพร้าวอ่อนของฝากกาญจนบุรีริมถนนแสงคิวโตตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เคยนำเสนอข่าวไปแล้วเรื่องป้ายคล้ายผู้สมัครสสแต่เป็นป้ายประชาสัมพันธ์โปรโมทร้านมาครั้งนี้จัดเต็มกว่าเดิมโดยพบกับนายณพงษ์พลวงศ์วิริยางกูลหรือคุณหยุ่นผู้บริหารร้านวิมลของฝากกาญจนบุรีกำลังต้อนรับลูกค้าแนะนำของฝากในสไตล์ใส่สูทคล้องมาลัยดาวเรืองได้รับความสนใจเป็นอย่างมากถ่ายภาพเป็นที่ระลึกอีกด้วยนายณพงษ์พลวงศ์วิริยางกูลหรือหยุ่นเล่าว่าก็เมื่อเสาร์ที่แล้วผมก็ได้ออกไปหาเสียงอย่าถือว่าออกไปหาเสียงแล้วกันไปหาลูกค้านะครับไปแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ร้านครับ ผมก็เกาะกระแสเลือกตั้งนะครับก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะได้มีลูกค้ากลับมาด้วยแล้วเขาก็สงสัยว่ามีจริงหรือเปล่าเบอร์นี้จริงจังไม่ใช่นะครับเป็นคอนเทนต์ของทางร้านนะครับผมไปหาลูกค้าข้างนอกก็เจอลูกค้าเก่าๆนึกถึงวันวานเลยครับผมมีตามมาด้วยครับผมก็สนุกดีครับคอนเซปต์ทางร้านนะครับซื่อสัตย์สุจริตผลิตแต่ของอร่อยครับผมวันที่ 8 กุมภาพันธ์เข้าคูหากาคนดีเข้าสภานะครับมาเมืองกาญขากลับยังไงเชิญมาที่ร้านได้นะครับผมขอขอบคุณครับ
เมื่อเสาร์ที่แล้วผมก็ได้ออกไปหาเสียง <laughs> ถือว่าไปออกไปหาเสียงแล้วกันไปหาลูกค้านะครับ ไปแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ร้านครับผมก็เกาะกระแสเลือกตั้ง นะครับ ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะ ได้ผลตอบรับที่ดีครับ มีลูกค้ากลับมาด้วย แล้วก็เขาก็สงสัยว่ามีจริงหรือเปล่าเบอร์นี้ จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นคอนเทนต์ของทางร้านนะครับ ผมไปหาลูกค้าข้างนอก ก็เจอลูกค้าเก่าๆนึกถึงวันวานเลยครับผม
ตามมาเลย
ตามมาครับมีตามมาด้วยครับผมก็สนุกดีครับ
อย่าลืมคอนเซ็ปต์อย่าลืมคอนเซ็ปต์ร้านเรา
ยังไง คอนเซปต์ทางร้านนะครับ ซื่อสัตย์สุจริตผลิตแต่ของอร่อยครับผม วันที่ 8 กุมภาเข้าคูหากาคนดีเข้าสภานะครับผม มาเมืองกาญขากลับยังไงเชิญไว้ที่ร้านได้นะครับผม ขอบคุณครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณจับชายลักลอบล่าสัตว์ในป่าพบของกลางขณะเตรียมกระทำผิด 3 กุมภาพันธ์ 2569 นายพิพัฒน์ ฉิมพลีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งรายงานว่าเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 16:15 น.นายกิติกันจันวงศ์ผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณและคณะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณได้ออกลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดบริเวณป่าหลังวัดผู้พงหมู่ที่ 4 ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีภายในเขตอุทยานแห่งชาติเอราวัณได้ยินเสียงคล้ายคนจำนวนหนึ่งจึงได้ดักซุ่มจนพบบุคคลชายหนึ่งรายคณะเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าแสดงตนเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่และทำการตรวจสอบพบบุคคลดังกล่าวทราบชื่อว่านายสกล นามสมมุติโดยชายดังกล่าวได้อ้างว่าเข้ามาดักไก่เพื่อนำไก่ป่าไปเลี้ยงแต่ยังไม่ทันได้ดักไก่ป่าก็พบเจ้าหน้าที่ก่อนนอกจากนี้ยังพบคลืนดักไก่ป่าจำนวน 60 อันและลำโพง 1 เครื่องคณะเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งแก่นายสกลว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดพรบอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 มาตรา 19 วงเล็บ 7 ประกอบมาตรา 45 ฐานนำเครื่องมือสำหรับล่าสัตว์หรือจับสัตว์เข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติจึงดำเนินการปรับทางพินัยเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทและยึดอุปกรณ์การกระทำความผิดทั้งหมด